ตอนนี้เราก็ลงเครื่องกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา Maldives Expert นะคะ จะพาไปดู ทั้งหมดสองรีสอร์ทนะคะของทริปนี้ก็จะเป็นซาฟารีกับอังกาก้านะคะ ก็คือตอนตอนแรกพอเราเดินลงมาจากสนามบินนะคะ แล้วกระเป๋าเสร็จแล้วก็ต้องมาเช็คอินที่เคาน์เตอร์นะคะ อันนี้เป็น เอ สิบเอ็ด นะคะ ก็แจ้งชื่อนะคะ โชว์ voucher นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะพาเราไปขึ้นเครื่องนะคะ ไปเช็คอิน seaplane นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เช็คอินให้เสร็จก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวค่อยไปซื้อซิมการ์ดนะคะ ใครดูมาถึงตอนนี้อยากจะดูรีวิวนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้กับ Maldives Expert ด้วยนะคะ ตามมาค่ะ เรามาดูห้อง Water Bungalow นะคะ ที่อังกาก้ากันค่ะ ข้างในก็จะมีเสื้อกันฝนนะคะ แล้วก็มันจะมี Emergency Life Jacket ให้ ซึ่งไม่แนะนำให้เอาไปใช้นะคะทุกคน เพราะว่าเออไปเช่าเอาง่ายกว่า แล้วก็นี่ก็จะมีเซฟนะคะ เซฟ แล้วก็อย่างนั้นก็เป็นตู้เก็บของธรรมดาค่ะ ห้องไซส์เนี่ยจะประมาณ สี่สิบห้า ตารางเมตรไม่ใหญ่มากนะคะ เพราะมันเป็นห้องสไตล์เดิม อันนึงนะคะ คือที่เนี่ยเขายังเป็นเออสิงคโปร์เป็นแบบแบบเป็นแบบยังไม่ universal นะคะ แต่เขาจะมีอะแดปเตอร์ให้แบบนี้นะคะ สองอันก็ถ้าใครแนะนำให้เอาปลั๊กพ่วงมา แล้วก็เสียบแล้วก็เป็น station charge ไปเลยนะคะ ก็จะง่ายกว่าทุกทุกเครือของเครือนี้นะคะ ห้องเนี่ยจะสไตล์คล้ายกัน แล้วก็จะมีเนี่ยเป็นไฮไลท์ก็คือเป็นโต๊ะกระจกนะคะ ก็คือจะมีคนเนี่ยว่ายมาแล้วก็มาเราก็จะแบบทำเป็นคอนเทนต์ได้นะคะ ถ่ายรูปชูสองนิ้วว่ายไปอะไรยังไงนะคะ ก็เป็นไฮไลท์ของที่ห้องนี้ ห้องนี้เนี่ยพักได้นะคะ สูงสุดเอ่อสองผู้ใหญ่หนึ่งเด็กหรือสองเด็ก in case นะหรือว่าสามผู้ใหญ่ นี่มีบันไดลงแบบนี้ทุกคน ได้อยู่น้ำใสเห็นตัวปลาแบบนี้นะคะ ข้อดีของเครืออังกาก้าซาฟารีพวกเนี้ยทูลากิรีดรีมแลนด์เนี่ยคือ layout เขาอะค่ะพอเราขึ้นมาจากน้ำใช่ไหมเราตัวเปียกเราก็ไม่อยากจะเดินผ่านตัวห้องนอนเราเออมันก็จะว้าพาเราไปห้องน้ำได้เลยค่ะแบบนี้ทาดา ก็ห้องน้ำก็ปกตินะคะ มี shower ให้มี amenity กรุบกริบนะคะ แล้วก็มี bathtub ให้เนี่ยเราก็เดินออกไปที่นี่แหละห้อง จบแล้วค่ะ ห้องตัว Water Bungalow นะคะ ของที่อังกาก้าค่ะ สบายมาก สวยงาม เดี๋ยวเราไปดูห้อง Superior กันนะคะ แล้วก็เออ ลืมพูดไปอย่างหนึ่งที่ เครือนี้นะคะ ที่ All Inclusive เนี่ย ในห้องจะไม่มีมินิบาร์เลยนะทุกคน มี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีตู้เย็น แต่ตู้เย็นไม่มีอะไรเลย นี่ค่ะ ตู้เย็นจะว่างเปล่าแบบนี้นะคะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเดินไปที่บาร์แล้วก็บอกเบอร์ห้องนะคะ แล้วก็ไปเบิกมาไม่ว่าจะเป็นโค้กสไปซ์น้ำเปล่านะคะ แล้วก็มาแช่ของเราได้เองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมาแบบศรีลังกาแอร์ไลน์หรืออะไรเงี้ยที่เรา departure เอ่อเย็นๆหน่อยอะไรเงี้ยพอเขาตัดปุ๊บเนี่ยเที่ยงปุ๊บเขาตัด benefit all inclusive ของเราเราอาจจะต้องเอาน้ำเปล่ามาแล้วก็มาถือนะคะ มามาเก็บไว้ถือไว้เองหรือเอามาแช่ไว้ สมราคาค่ะ เพราะว่าห้องดีเอออาหารเดี๋ยวเราพาไปดู แล้วเดี๋ยวให้จัดกันเองว่าเป็นยังไงนะคะ ไปละค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนเอ่อ Superior Water Bungalow นะคะ ก็จะใหม่หน่อยนะคะ ห้องก็จะสีขาวๆหน่อยนะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ที่เป็นห้อง type สูงสุดของที่อังกาก้าแล้วนะคะ ตามมาเลยค่ะ เฮ้ยทุกคนมันใหญ่ มันใหญ่แล้วมันแอร์มันดีมาเข้ามานะคะ เข้ามาเนี่ยในห้องนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ ตัวน้ำเปล่าให้นะคะ เป็น complimentary นะคะ ชากาแฟแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้มน้ำได้นี่มีตู้ให้นะคะ ก็จะมีตู้เซฟนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ น่าจะมีในส่วนของอ่ะที่เนี่ยจะไม่มีร่มให้นะทุกคน แต่จะเป็นเสื้อกันฝนให้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฝนตกก็คือหยิบใส่ hood แล้วก็ไปได้เลยนะ ก็คือปลั๊กนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กแบบที่สิงคโปร์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเอาเอ่อปลั๊กจากไทยมานะคะ ก็ตอนที่เนี่ยมี universal ให้อยู่แล้วก็โอเค แล้วก็เราก็มาเสียบแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้ามีปลั๊กพ่วงมาด้วยก็จะดีมากนะคะ ที่ในห้องนะคะก็จะมีขนมแบบนี้ให้นะคะ มีเฉพาะรู้สึกจะมีที่ Superior เท่านั้นนะคะ เสียเงินนะทุกคนก็เอาทาโร่เป็นโต๊ะบ้านเรามาง่ายกว่า ทีวีมีปกติแล้วนะคะ ห้องก็จะอย่างที่เห็นนะมันจะกว้างมากนะคะ มันก็จะเป็น Open Space นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกมันเป็น bamboo ก็จริงแต่ว่าคือ bamboo พวกนี้มันต้อง import เข้ามา เพราะว่าเมืองเมืองไทยมีแต่ว่ามัลดีฟไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้องเนี่ยจริงๆ maintenance ค่อนข้างสูงเลยนะคะ แต่มันก็จะได้ feeling แบบ tropical นะคะ แบบมา Maldivian จริงๆเนี่ยแล้วอย่างที่บอกคือส่วนตัวเวลาถึงอธิบายจะชอบมาก เพราะว่าพอมันเป็นกระจกเปิดหมดเลยแบบนี้มันโล่งมากมันสบายมากๆบันไดลงได้นะทุกคนสวยๆเลยนี่แบบนี้ ห้องน้ำที่เป็นทางเข้าด้านข้างนะคะ แบบนี้ก็จะเข้าได้เหมือนกันแบบนี้นะคะเราก็จะเข้ามาในห้องห้องน้ำได้แล้วก็พอเราเปลี่ยนแล้วเราก็อยากจะแบบว่าต้องมาเจอกับเดินผ่านห้องแล้วมีของแล้วมีเครื่องอุปกรณ์กล้องเติมนะคะก็สามารถเข้าไปนี้ก็มี rain shower นะคะหรือยืนอาบตรงนี้ก็ได้ไซส์กำลังดีเลยนะคะ แล้วก็อย่างเนี่ยเรามีสองอ่างเหมือนกันนะคะ ผู้หญิงผู้ชายมาเราก็ไม่ต้องแย่งกันนะคะ ถือว่าดีมาก แล้วก็อันนี้ก็คือเปิดข้ามไปก็จะเป็นทางเข้าห้องเลยนะแนะนำมากก็คือลูกค้าทุกคนมาที่เนี่ยคือ happy มากเพราะว่าราคาหนึ่งราคาดีเออ lift ก็ดีแล้วก็ห้องเนี่ยแอร์เย็นก็โอเคและ happy ค่ะ ห้อง Superior Water Bungalow นะคะ ก็คือมินิบาร์เปิดมาจะ full มากนะคะ เต็มสุดๆเลยนะคะ จะไม่เหมือนกับตัว Beach Bungalow เอ่อ Beach Front นะคะ หรือว่าตัว Water Bungalow นะคะ เพราะว่าอันนั้นน่าจะเป็นเปิดมาแล้วมันจะเป็นตู้เปล่าๆ อันเนี้ยก็คือไม่ได้รวมอยู่ในตัว all inclusive นะคะ ก็คืออันเนี้ยเออเราทานก็จะเสียค่าใช้จ่ายก็ต้องเซ็นบิลปกตินะคะ ก็ยังต้องแนะนำให้ไปเอาที่บาร์นะคะ แล้วก็เอามาเออแช่ในตู้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในตัวของเออห้อง Superior Water Bungalow ที่อังกาก้าค่ะ นี่ราคาก็จะเขียนอยู่นะคะว่า not include in all inclusive แล้วก็ half board plus package ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้อง Superior Beach นะคะ ที่อังกาก้ากันค่ะ ตามเข้ามาเลยค่ะ ข้างหน้านะคะ ก็จะมีอ่าชิลปกติเก้าอี้นะคะ แล้วก็มีไอเนี่ยสวิงแบบนี้นะคะ ที่เนี่ยจะไม่ได้ใช้คีย์การ์ดนะคะ จะยังเป็น room key แบบนี้อยู่นะคะ ก็ถ้าหายก็น่าจะมีค่าใช้จ่ายนะ อันนี้จำได้ว่ามีนะ ตามเข้ามาเลยค่ะ ตรงนี้เป็น master bed นะคะ ห้องเนี้ยพักได้สองผู้ใหญ่ เอ่อสามผู้ใหญ่นะคะ maximum ก็คือตรงนี้แล้วเขาก็ใส่เตียงเสริมตรงนี้ หรือว่าสองผู้ใหญ่สองเด็กได้นะคะ ห้องนี้ก็มี walk in closet เล็กๆ ตรงนี้นะคะ มีเซฟเสื้อกันฝนให้นะคะ ก็สามารถหยิบไปใช้ได้ค่ะ จะไม่มีเอ่อ life jacket นะคะ อันเนี้ยต้องเสียตังค์ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำใหญ่มากทุกคน แล้วก็ห้องเนี้ยเป็นห้องเดียวที่มีน้องต้นไม้นะ ไม่ต้องตกใจไปเขาพอดีว่าห้องเนี้ยมันว่างห้องเดียว มีอ่างเอ่ออ่างอาบน้ำให้ แล้วก็ยืนอาบน้ำตรงนี้ได้นะคะ อีกข้อดีอย่างหนึ่งคือทุกห้องอะค่ะจะมี access ที่สามารถเข้าได้จากข้างนอก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตัวเปียกหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะไม่ต้องเดินผ่านห้องก็คือเข้าทางห้องน้ำได้เลยแค่ขอเพียงว่าไม่ต้องล็อกห้องก็พอค่ะนี่ชิลสุดๆ ออกมาก็เป็นปะการังแล้วนะคะ เพราะว่าอย่างตรงนี้ที่บอกตรงนี้เป็น reef เลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะข้างหลังของถิงตรงนี้นะคะ ก็คือดูนิเยสปานะคะ เป็นไทยสปาของที่อังกาก้าแห่งนี้นะคะ ที่เนี่ยนะสปาจะเป็นกลางน้ำทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย therapist จะเป็นคนไทยด้วยนะคะ สวยงามน้ำใสมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสปากันตามมา เข้ามาแล้วนะคะ ก็ร่มรื่นมากเลยนะคะเดี๋ยวตามมาดูห้องกันเลยค่ะไปดูวิวสิทุกคน วิวดีมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำโอ้โหถ้าอาบน้ำแบบนี้ ก็อย่างที่บอกนะคะ เนี่ย พอมันไม่มีแอร์ค่ะ แล้วมันเป็น open space แบบเนี้ย แล้วมีพัดลมอ่ะ พอเราเรานอนนวดอ่ะ แล้วแบบได้มีเสียงคลื่น มีเสียงลมอ่ะ มันดีมากๆ แล้วมันก็ชิลมาก ค่ะ ก็คือที่อังกากานะคะ ก็คืออย่างที่บอกถ้าเป็น all inclusive นะคะ ก็จะมี snorkeling equipment ให้นะคะ มาสามารถเบิกได้นะคะ ที่ที่ reception เท่านั้นนะที่ทุกคนถ้าไปเอาที่ dive center เสียตังค์นะ แล้วก็ที่เนี่ยไม่มี life jacket ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเอามาเองจากที่บ้านนะคะ แล้วก็ถ้าใครมาแบบ half board หรือ full board ไอเนี้ยก็ไม่รวมให้นะคะ ก็คือต้องแบกมาเองหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น all inclusive ราคาไม่ได้ต่างกันมากค่ะ แนะนำ all inclusive ดีกว่าคุ้มกว่าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น area ของ water sport ของที่อังกากานะคะ ก็คืออย่างที่บอกตรงนี้จะเป็น third party นะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะเสียตังค์หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น life jacket หรือว่าฟินนะ ก็คือถ้าเราพลาดพลั้งมายืมตรงนี้ก็คือเสียตังค์นะ ชาร์จเข้าห้อง ครบมากทุกคนตรงเนี้ย สุดๆ ก็ในแพ็กเกจของ All Inclusive ที่อังกาก้านะคะ ทุกคนเรามามัลดีฟส์นะอากาศร้อนแบบนี้ขาดไม่ได้นะคะก็คือน้ำดื่มนะคะ ก็เดี๋ยวเข้ามาดูจริงๆอะบาร์มันมีสองบาร์ที่นี่ค่ะมี main bar แล้วก็ sunset bar นะคะ ก็อย่างนั้นเนี่ยเป็น main bar อยู่ใกล้กับ reception ค่ะ ก็บรรยากาศดีนะคะ ตรงนี้ก็ชิลๆแล้วก็ร่มรื่นนะคะ แล้วก็มาถึงนะคะ แล้วก็บอกเขาว่าเราเป็น all inclusive นะคะเขาก็จะเอา drink เมนู all inclusive แบบนี้มาให้เราดูทุกคน ถ้าเรามาแล้วแบบมันไม่ทานอาหารเที่ยงอะค่ะ เราสามารถมาทาน snack bar ที่นี่ได้ค่ะค่ะตรงโซนฝั่ง wing ที่เป็นเอ่อ water bungalow นะคะ ก็จะมีตัว end สุดเนี่ยจะเป็นตรงปลายสุดของ jetty เนี่ยจะเป็น sunset bar นะคะ แต่จริงๆมันไม่ได้เปิดตอนเย็นนะทุกคนมันเปิดทั้งวันนะคะ ก็คือสามารถมาดูวิว sunset ตรงนี้ได้นะคะ เข้ามานะคะ ก็จะมีบาร์นะคะ แล้วก็มี take view sunset สวยๆแบบนี้ไปนะคะนี่ค่ะ สวยงาม sunset view เดี๋ยวเรามาอินเรามาเก็บภาพตอนเย็นนะคะ ถ้าเรามีโอกาสเพราะวันนี้จริงๆอากาศดีมากๆเลย ข้างหลังของถิงนะคะ ก็คือห้องอาหารหลักของที่อังกาก้านะคะ คือเราจะทานกันที่เนี่ยเช้ากลางวันเย็นนะคะ ไม่ว่าเราจะมาเอ่อถ้าเรามา half board เราก็ทานเช้าเย็น full board เช้ากลางวันเย็นก็คือทานห้องนี้ แล้วก็ all inclusive ก็เหมือนกันก็คือเช้ากลางวันเย็นที่นี่ค่ะ ที่เนี่ยห้องอาหารเช้านะคะ เปิดเจ็ดโมงครึ่งถึงสิบโมงอันนี้ standard อยู่แล้วกลางวันก็คือเปิดเที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายสองแต่จะมีวันศุกร์นะคะ ที่เขาอาจจะมีละมงละหมาดมีสวดมงสวดมนต์อะไรกันไปว่าไปนะคะ ก็คือจะเปิดบ่ายโมงจนถึงบ่ายสองครึ่งส่วนดินเนอร์เนี่ยยืนพื้นอยู่แล้วก็คือเปิดทุ่มครึ่งจนถึงบ่ายเอ่อสามทุ่มค่ะ มารอเราแล้วนะคะ safari boat นะคะ ตามกันเลยค่ะก็ข้างหลังของถิงตรงนี้นะคะ ก็คือ safari boat ที่บอกนะคะ ว่าจะมารับเรานะคะ ก็คือจากอังกาก้าเราก็จะนั่งประมาณสองชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครึ่งนะคะ ไปที่ซาฟารีค่ะ ก็จะเป็นแบบ slow life ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีbean bag ข้างหน้าอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือเราสามารถชิลๆนะคะ แล้วก็แบบคือจริงๆอ่ะทริปอ่ะสามารถที่จะจอดแวะแบบ sandbank ได้ด้วยหรือว่าระหว่างทริปก็อาจจะมีพวกโลมงโลมาอะไรนะคะก็มาลุ้นกันนะคะว่าเราเจออะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาตามมาดูภายในเรือกันเลยค่ะนี่ค่ะบ๊ายบายเข้ามานะคะ ข้างล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น sofa area นะคะ ที่เรานั่งกันแบบไม่ได้ clean <laughs> นิดนึงจริงๆแล้วนั่งทานข้าวได้ค่ะ ตรงนี้ก็มี station ทำกับข้าวเล็กๆนะคะกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ตรงนี้จะมีเตียงนอนเนาะก็คือเข้ามาได้นะคะ ก็จะนอนแบบนี้เลยนี่ชะดึงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำใดๆ เรือเราเป็นเรือซาฟารีนะคะ เป็นเรือ local เสยมาเลยค่ะถึงหาด อ่านี่ลงนะคะเลี้ยวมากค่ะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวเรายังไงก็จบคลิปแรกกันไปก่อนนะคะ กับคลิปอังกาก้าแห่งนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวตามต่อที่ episode ต่อไปนะคะ ที่ซาฟารีไอแลนด์นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ Maldives Expert ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวจะเอาเก็บภาพสวยๆแบบนี้มาให้อีกนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย